สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเล่น Brookhaven กันนะคะ เรามาหาเพื่อนเล่นนะคะ มาดูกันว่าจะมีคนไทยไหม เดี๋ยวเราหาบ้านก่อนนะคะ อะไรเนี่ย ไปดูหน่อยดีกว่าเอาว่าตรงนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทุกคน เราจะไปบุกบ้านเขากันนะคะว่า เขาทำอะไรกันอยู่ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่ข้างใน เนี่ยเจอเตียงแล้ว โอ้ย โอ้ย ยิงไม่เลิกเลยอ่ะ พรุ่งนี้เด็กช่าง โอ้เด็กช่าง เด็กช่างเหรอ ยิงให้ยิงเหรอ พอ ยิง ยิงแล้ว เอ้า โดนแบนเลย อะไร โดนแบนแล้ว เมื่อกี้เห็นอะไรอยู่อ่ะแป๊บนึง เมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรอ่ะ เนี่ย ฟลูอยากไปขโมยของอ่ะ เป็นอะไรตับเป็ด อืมตับเป็ด เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน มาหาตู้เซฟ ตู้เซฟ ใครเห็นตู้เซฟบอกเราด้วยนะคะ เผื่อเราไม่เห็นทุกคนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วย ว้าว เจ้าของบ้านไปไหนเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลย อันนี้ห้องน้ำ อันนี้อะไรอ่ะ ห้องน้ำกับห้องนอน อันนี้ห้องนอนนะระเบียง ไม่มีอะไรเลย จะด่าอะไรก็ด่าไปเลยอะไรอะ เรามาดูเขาคุยกัน คำว่าขี้เกียจมันเขียนไม่เป็นเลย อะไรนะ เค ขอโทษนะ พี่พี่ชายอยากหนูอยากไปไปเรียน ขอโทษเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรบ้านนี้ ใจเย็นๆ โอ้ย มีแต่คำหยาบ เปิดแสงก่อน เก่งมากไง อะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย เห็นไหมตรงพื้นน่ะ ตัวอะไร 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 ว้าย ไปแล้ว โอ้ย หาบ้านหลังอื่นก็ได้ ไม่มีอะไรเลย รีเซ็ตแป๊บ รู้แล้วว่าจะทำอะไร หาบ้านว่างๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าบ้านไหนว่าง บ้านหลังที่สิบสี่โอเค ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเห็นเปล่าแต่เขียนไว้ก่อน บ้านหลังที่สิบสี่ เปิดร้านกาแฟ ไม่รู้จะมีคนเห็นเปล่าเนี่ย หาบ้านก่อน เนี่ยใช้บ้านหลังนี้ เขียนร้านกาแฟ เขียนแล้ว โอเค แล้วเขียนอันนี้ด้วย ตกแต่งบ้าน เปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค แล้วจัดแต่งบ้านก่อน นี่ นี่ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เราก็จะมาหาของตกแต่งบ้าน มาละ ใครคะเนี่ย สวัสดี โอ้ย เขียนผิด สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ เอากาแฟสองจ้า ครีจ้า กาแฟสอง โอเค กาแฟ สอง แก้ว ขอบคุณค่ะ คุณค่ะ มาตกแต่งร้านต่อ ขนาดยังไม่เปิดร้านก็มีคนมาแล้ว สวัสดีค่ะ ทำไมนิ่งจังเลย นิ่งจังเลย โอ๊ย ฉันจะแบนคนนี้นะ ไม่ตอบฉันเลยอะ ทำไมนานจัง อะไร ใคร รับไร ดีคะ รับไรดีคะ ดีค่ะค่ะค่ะ อะไรอะโอวัลตินหวานมาก ค่ะ โอวัลตินหวานมาก เอานี้ไปเลยปะ โอ้ย โอวัลตินหวานมาก ใคร ใคร เนี่ยมีนะอยู่ดีๆ เอาลูกค้าไม่เอา หรอคะ ลูกค้า ลูกค้าไม่เอาโอวัลตินหรอคะ ใคร ลูกค้า ฉันแบนคนนี้ก่อน คนนี้ไม่ใช่อะไร อยู่ดีมาปลอมตัวเป็นพนักงานเฉย
เขาอาจจะเข้ามาเล่นด้วยหรือเปล่า
เอาไม่ทันแล้ว
<laughs> ค่ะเขาแค่อยากจะเข้ามาเล่นด้วย
ขอนมสดจ้า ครี เอานมเป็นกล่องไปกันเลย นมสด นมสด เอานมเป็นกล่องไปเลย ได้เงินแล้ว มาโปรยเงิน แมวเป้า ชาเย็นหนึ่ง ชาไทยบวกหนึ่ง ครี เดี๋ยวแป๊บน้อง ไปรออยู่ตรงนี้ก่อน ชาเย็น ชาไทย แม่
หืม
ชาเย็นคือ ชาไทยเหรอ
เออ
เอ้า
ชาส้มอ่ะ
พ่อไม่ใช่
คืออะไร
เขาบอกว่าชาเย็นหนึ่ง ชาไทยหนึ่ง
ชาเย็นอาจจะชาไม่ใส่นมเหรอหรือชา <laughs> เอาเป็นชานมมากันชานมหนึ่งชาส้มหนึ่งหรือเปล่า
นี่คุณ คุณ อะไร ดูชื่อก่อน คุณ รูบี้ เออ รูบี้ คุณรูบี้ นั่งทับแมวอีก แมวตายพอดี เอากาแฟไปก่อน ชาดำ มา มาหาหนูหน่อยเออ ติมไปก่อนได้ไหมอ่ะ ชาดำอ่ะ ติมไปก่อน ไอติมไปก่อน เอาไอติมสิ เธอไม่เอาไอติมเหรอ ไม่รู้ โอ้ย ลูกค้าบุกบ้าน รับอะไรดีคะ รับอะไรดีครับ เอ้า เขาหายไปไหนอ่ะ คนสวยเสียใจ คุณรูบี้เป็นไรบ้างคะ
ฉันรู้แล้วใครคือรูบี้
แบนเพื่อนผมทำไมครับ เขาปลอมตัวเป็นพนักงาน พนักงาน งาน เพื่อนฉันชื่อว่ามีนา เขาปลอมพนักงาน อะไรอ่ะ เลิกแบนก็ได้ ขอปลอมพนักงาน ฉันเขียนผิดอีก โอ้ย อะไรอ่ะ ใจเย็นเย็นอะไร ใจเย็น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  คนไทยด้วยกัน คุณรูบี้อีกแล้ว รูบี้จัง รูบี้บออีบี รูบี รูบี อะไรอ่ะ ขอสารอาหารหน่อยครับ ค่ะ โอ้ยลูกค้าบุกบ้านบุกเมือง จะเอาไหม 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 นี่ในนี้มีใครเป็นเขมรไหม คุณรูบี้อีกแล้ว คุณรูบี้เป็นอะไรกับฉันมากไหม รูบี้ เอาไปเลย พิมพ์อะไรอ่ะ อะไรน่ะ อ่านไม่ออก ใครเขมร เดี๋ยวตบเลย คุณรูบี้ ถ้าจะจอดรถไปจอดข้างนอกค่ะ เข้าใจไหม รูบี้จัง เข้าใจไหม รูบี้ อะไร ฮ่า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  มาขำอีกเนาะ โอ้ยลูกค้าก็มีอยู่แค่สองสามคน คนเดิมหมดเลย กินแอปเปิ้ลคลายเครียด เว้ย อะไรเนี่ย อู อี อาร์ กินแอปเปิ้ลเพน ขอชาไทยหน่อยครับ ครับ นานิกาสเกย สโกมินตาอานิวานาตาอานิมุซังไฮนานิกาสเกยสตรอเบอรี่นาตา ใครอ่ะ ไม่รู้จัก คุณลูบี้คะคุณ เอ้า บัญชีเดียวกันนี้เปิดใช้ประสบการณ์อยู่บน อะไร อะไร
เปล่าไม่มีอะไร เล่น
หนูเด้งออก
จริงเหรอ แล้วเล่นต่อได้ปะเนี่ย ไม่ได้แล้ว
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ